สั่งได้นี่บ่เอ้ย
แม่น
เออ แพงบ่ ฮะ
บ่แพง
ก็บ่แพงปานใดเนาะ เออ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะทุกคนที่ว่าคอยมาซื้อเหมือนกัน เอาเลยเอาเลยแบบไหนก็ได้เอาเลย เนี่ยปลานะบ้านเฮาเอิ้นปลาหยังเกาะ
ปลายาง
ปลายางอันนี้นะ ข้อยก็ได้ยินเทื่อแรกเลย
บางคนเขาเอิ้นปลาสบายคือกันบางคนก็เอิ้นปลายาง
บ่ ปลายาง เขตบ้านเจ้าบ่เขาเจ้าเอิ้นปลายาง
แม่น <laughs> แถวบ้านแถวบ้านข้อยเดะแถวบ้านอื่นก็อาจสิต่างกันเนาะ
อ๋อ แม่นบ่ เออ ข้อยบ่ฮู้กันว่าบ้านข้อยเขาเจ้าเอิ้นปลาหยังแต่ข้อยก็มาเอิ้นนำประเทศไทยเขาเจ้านี่แหละ
บางคนเขาก็เอิ้นปลาสวายบางคนก็เอิ้นปลายาง
อ๋อ ข้อยก็มาเอิ้นนำประเทศไทยเขาเจ้านี่แหละว่าปลาไอ้สวายสวายนี่
อา
เนี่ยไปกระต๊อบกระต๊อบเต็มเลยนะ อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศนะทุกคนนะว่า เป็นอีกวัดหนึ่งนะที่น่าเที่ยวนะทุกคน สถานที่จะลาย อืม มาครับสามสาวนะทุกคนเป็นวัด ไอ้นางสาวนะทุกคนนะ อันนี้ครับเป็น สถานที่ไหว้นะกราบไหว้ต่างๆนะทุกคน ก็เมื่อนี้ก็ได้ถือโอกาสนะทุกคนมาแต่ว่าเมื่อนี้รู้สึกว่า คนนี่ค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคน คนค่อนข้างที่จะหลาย น่าจะไปเกลือปลากันนะทุกคน น่าจะไปเกลือปลากัน โอ้โห อันนี้อุโมงค์แบบแบบงามเลยนะ อากาศที่แบบเออ ค่อนข้างที่จะแบบงามอะไรก็ ดีหลายนะทุกคน แล้วก็มีเสียงเพลงเบาๆนะไว้สำหรับกล่อม ถือว่าเป็นการกล่อมดีๆเลยก็ว่าได้นะ ของกินค่อนข้างที่จะหลายขึ้นนะ อันนี้ทางออก เย้ห้ากับสามสาว อ่าน่าจะเป็นบ่อนแบบสั่งกับเขาวนะก็สั่งได้คือกัน สั่งได้นี่บ่เอ้ย
แม่น
เออ แพงบ่ ฮะ
บ่แพง
ก็บ่แพงปานใดเนาะ เออ ก็ถือว่าพอกินเนาะ นี่นะทุกคน อันนี้เป็นวัดนางสาวนะก็จะเห็นเขียนบอกชัดเจนนะทุกคน แล้วก็นี่ก็เป็นโซนที่ว่าจอดรถจอดหยังนะ อันนี้อะ
อิหยังบ่ซื้อเองก็ได้
ซื้อ เอา
บ่
ไปซื้อมาเอาซื้อมาให้พ่อมา เออ
สิเบิดได้
เออเบิดเลยได้ <laughs> เอาเบิดเลย นี่นะ <laughs> อีกละ นี่นะทุกคน อันตอนนี้กำลังซื้อ นี่แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะทุกคนที่มาคอยมาซื้อเหมือนกัน เอาเลยเอาเลยแบบไหนก็ได้เอาเลยนี่ครับนี่สุดก็ค่อนข้างที่จะสวยนะค่อนข้างที่จะมีความสวยงาม ไปมาเกลือบ่อยอยู่บ่ฮะมาเกลือทุกรอบบ่
เป็นว่า
อาทิตย์ละเทื่อบ่มาโอ้ค่ารถจักบาทมานี่
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทอ๋อพอแล้วจะมาโทรถิดเนาะมันใกล้ดิมันใกล้ก็เลยเออนี่นะก็ถือว่าบ่มีป้ายห้ามนะเพราะว่าน่าจะเกลือหนุกได้มั้งหนุกก็น่าจะเกลือได้แต่ว่าบางบางบ่อนเขาเจ้าจะห้ามนะจะมีป้ายชัดเจนนะทุกคนนี่มันได้มากันสามคนสี่ทั้งบ่าวแนวนะทุกคนนะก็ถือว่าเออ
อย่าปลามันหนีใส่เลย
ปลาค่อนข้างที่จะลายนะอันนี้เขาเอิ้นปลาสวายมั้งนี่โอ้ฮะ
บ้านเขาก็เอิ้นปลาสวาย
ปลาเอิ้นคือกันบ่เอิ้นปลาสวายคือกันบ่
ปลายาง
ฮะเอิ้นปลายางเอออ่าเกลือเกลือนี่นะทุกคนนะ <laughs> อายว่ะเนี่ยอาย
ได้ไหม
อายเฮ็ดหยัง
เคยเห็นว่าปลา
ค่อนข้างที่จะหลายนะว่า
เคยเห็นเห็นผู้ใดแหละ
นี่ข้างนั้นเขาจะว่าเกลือกันทุกคนเนี่ยนะเดี๋ยวทุกคนมันอาจจะบ่โฟกัสปานใดนะทุกคนนะแต่ถือว่ามื้อนี้ก็พามาวัดนะทุกคนนะบ่าวแนวก็บ่ได้ไปลิ้นไปเที่ยวไสมื้อนี้ขอพักผ่อนหนึ่งวันแล้วกันก็เลยเข้าวัดจักหน่อยแล้วกันทุกคนก็พามาเบิ่งบรรยากาศกับสามสาวนะวันนี้ก็ถือโอกาสนี้มาคือขอมานะข้าเจ้าทุกคนเลยมานี่กันเลยนี่นะทุกคนนะสาวโอ้ใครอยู่บ้านเท่าหลายแบบนี้เนาะ
อย่าหัว
คักแล้วเจ้าเลยว่ะดิ ถ้าเท่าหลายนี่เจ้าเลยแล้วเนี่ย
อย่าหอนเลย
นี่ทุกคน อื้อหือ เนาะปลาเขาแบบหลายคักหลายแน่แน่นี่ อันนี้ปลาสวายนะบ้านเฮาเอิ้นปลาหยังเกาะ
ปลายาง
ปลายางอันนี้นะ ข้อยก็ได้ยินเทื่อแรกเลย
บางคนเขาเอิ้นปลาสบายคือกันบางคนก็เอิ้นปลายาง
บ่ ปลายาง เขตบ้านเจ้าบ่เขาเจ้าเอิ้นปลายาง
แม่น <laughs> เทศบ้านเทศบ้านข่อยเด้เทศบ้านอื่นก็อาจสิเอิ้นต่างกันเนาะ
อ๋อ แม่นบ่ เออ ข้อยบ่ฮู้กันว่าบ้านข้อยเขาเจ้าเอิ้นปลาหยังแต่ข้อยก็มาเอิ้นนำประเทศไทยเขาเจ้านี่แหละ
บางคนเขาก็เอิ้นปลาสวายบางคนก็เอิ้นปลายาง
อ๋อ ข้อยก็มาเอิ้นนำประเทศไทยเขาเจ้านี่แหละ
อ่า
ว่าปลาไอ้สวายสวายนี่ แต่บ้านข้อยบ่แน่ใจเขาเจ้าเอิ้นในแบบใด คล้ายๆปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกที่ว่าอยู่ในแม่น้ำ จืดนะน้ำจืดตัวใหญ่อะปลาบึกปลาบึกอะ ปลาบึกอะบ้านเจ้าเอิ้นปลาหยังฮะ
ปึง ปลาปึง
โอ้มันเลยจะปลาปึง <laughs> บ้านเขาเอิ้นปลาบึก
อู้ปลาคือปลาปึง
อีที่ว่าปลาตัวใหญ่อะนะ
อ่า
โอ้
ตัวใหญ่ๆหันปลาฉลามบ่
บ่แล้วคล้ายๆแบบนี้แต่มันตัวใหญ่ๆอะ
นี่เอาไปแป๊บแป๊บ
<laughs> ที่มันเป็นตัวใหญ่อะเด้
ตัวใหญ่ๆ
เออ ที่เอาขึ้นมาเป็นหลายโลอ่ะ ที่เขามาขายกันน่ะ
ปลาปึงนั่นแหละ
แม่นบ่ปลาปือบ่อยู่ในน้ำแม่น้ำโขงอ่ะนะ
ปลาแก่ ปลาแก่โตใหญ่ ปลาแก่มันโตสำแขน
ที่ ขึ้นจากแม่น้ำโขงอะดิ
มันมีหลายชื่อก็บ่ค่อยจักคือกันอันเป็นบาง
อื ม มันเอิ้นบ่คือกันเนาะ
แม่น
บางเทื่อมันเอิ้นคนละแบบเด้ โอ้ยหลายคักหลายแน่นี่ทุกคน
เออเออ เออ
<laughs> อ๋อ สนุกสนานกันไปนะทุกคนนะ คือว่าพามาเบิ่งบรรยากาศนะอ่า
เปีย
อันนี้รู้สึกจังไดนี่ คือเงียบแท้ <laughs> คือคือมาเงียบแท้ล่ะ ฮะ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิมันดีใจตา
อืมไม่ดีแต่เพิ่นอ่ะดี
แหน่ อันนี้มาแต่
ดี
ใกล้ๆอย่างที่นะทุกคนนะโอ้โห อันนี้คือปลานะนี่นะ โอ้ทุกคน ค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยแย่งกันกินนะ อุ้ยหลายคักหลายแน่เนาะมันคือบ่ออกไปนะเขาเจ้าขันไว้บ่ แม่นบ่
มันก็ไปได้
หรือว่าเขาเจ้าบ่ได้ขัน
เต็มหูสิมันไป
ตัวบักใหญ่เลย
มันไปพุ่นก็ได้เลยเนาะ
ก็อนุรักษ์ละมั้ง
แต่ว่ามันอยู่นี่มันได้กินตลอดเนาะมันก็เลยแบบก็เลยบ่ออกจากนี่ไง
แม่น
เออ
มันก็ลอย
ได้กินตลอดมันก็เลยอยู่จุดเดิม อืม อันนี้มาให้หัวอาทิตย์แล้วบ่
กับ
เลิกบ่ได้มานำเขาเจ้า
นานๆเทื่อ
อ๋อเจ้านานๆเทื่อเนาะแต่ว่าเขาเจ้าเนี่ยมาตลอด
เขามาตลอด
เออผู้สาวเนาะสาวโสดเนาะ
โสดๆจ้า
<laughs> สาวโสดดีเจ้าไหนนะสาวโสดเพิ่นก็มาตลอดนะ
สาวโสดก็มาตลอด
อ่า
ข่อยนานๆเทื่อ
<laughs> ธรรมดาธรรมดา
พี่ปาปาเจบีจะไปหาแล้วนะลงไปเลย ไปไหมครับ
ไป ทุกคน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะทุกคนนะที่ว่าพาแวะมา พอปกติก็บ่ค่อยได้เห็นมาแนวเข้าวัดปานใดนะทุกคน แต่มื้อนี้ก็ แวะมาเข้าวัดจักหน่อยนะครับทุกคนนะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิว่าให้เด้ อ๋อ นี่นะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ บ่มีหยังหลาย ไว้มาทักทายกันกะประมาณนี้แล้วกันทุกคน ปกติกะ ปกติบ่เนี้ยบ่ค่อยได้เข้าวัดนะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยเข้ามา และก็มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในวัดแห่งนี้นะทุกคนนะคนก็ค่อนข้างที่จะหลายแหละเขาเจ้าแวะ กันแบบมาทำบุญกันค่อนข้างที่จะหลายนะวัดนี้นะ คนแบบรู้สึกแบบค่อนข้างหลายพอสมควรนะทุกคนเนี่ยหลายๆคู่ก็มาปล่อยปลามาให้อาหารปลาต่างๆนะทุกคนนะ และก็จุดนี้นี่ฝั่งประเทศเมียนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคนโอ้ฟังนะ สาวเมียนมานะทุกคนอยู่กับผู้บ่าวนะทุกคนนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหลายเนี่ย เพื่อปลาให้อาหารปลากัน คลิปนี้พี่นี่มาแล้วกับผมมีอย่างไรทุกคนนะแค่ให้แวะมาทักทายกันแล้วก็ให้มาเบิ่งการ ให้มาเบิ่งการให้อาหารปลามื้อนี้กะบ่าวแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องเจอกัน อี พี ถัดไปนะทุกคนนะ บ่าวแนวก็แวะมาทักทายกันอาจจะเห็นบ่าวแนวไปเที่ยวหันเที่ยวนี่แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปเที่ยวไสก็แค่แวะมา ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะทุกคนนะเป็นวัดท่าไม้นะทุกคนนะแต่ว่าชาวฝั่งเมียนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายนะวัดนี้นะถ้าผู้ใดสนใจอยากมาปล่อยปูปล่อยปลาก็สามารถมาปล่อยได้นะทุกคนนะ บ่เป็นมาปล่อยให้อาหารปลาแต่ว่าปล่อยปลาเนี่ยบ่แน่ใจว่าอาจจะบ่มีก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่าอย่างอื่นสามารถมาได้มาให้อาหารจะสีมาได้ตอนคลิปนี้พี่ๆนี่มาแล้วขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีสวัสดีครับผมพี่น้องบ๊ายบายเด้อ